ริชชีเข้ามาในห้องมองหารัศมีว่าเธอไปไหนแต่เช้ารัศมีคุยกับเชฟในห้องครัวเขาเล่าว่าก็ถูกเรียกให้มาทำเค้กทุกวันอาทิตย์ทำเสร็จก็กลับโรงแรมโซเนียเข้ามาถามว่าวันนี้มีเค้กที่เธอชอบหรือไม่รัศมีถามเชฟว่าริชชีชอบอะไรเชฟบอกคัพเค้กรัศมียกน้ำชาขึ้นไปให้เขาที่ห้องเขาออกมาจากห้องน้ำเธอก็ตกใจหันไปและหลับตาเขาบอกเขาสวมเสื้อกล้ามนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ให้เธอหันมามองได้พอเธอหันมาไม่ทันไรผ้าเช็ดตัวเขาก็หล่นลงทั้งสองต่างก็ขอโทษกันไปมารัศมีวิ่งลงมาที่ห้องโถงเธอหันไปเห็นเชฟคุยสายว่าเขากลับไปไม่ได้รัศมีเข้ามาสอบถามเมื่อเขาวางสายเขาบอกลูกสาวอยากจะให้กลับบ้านพาเธอออกไปข้างนอกริชชีเดินมาเธอจึงขอให้ริชชีปล่อยเชฟกลับไปเพราะวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวริชชีอนุญาตรัศมีถามว่าแล้วใครจะทำคัพเค้กริชชีบอกคุณไม่ใช่คนเดียวที่เก่งรอบด้านเขาจะทำเองรัศมีช่วยเขาทำวิเรนดาเดินมามองไปในครัวแล้วยิ้มรัศมีขยับผมที่ลงมาคลุมหน้าริชชีก็ช่วยจัดผมด้วยมือที่เปื้อนแป้งจึงทำให้แป้งติดผมเธอเขาเช็ดออกและขอโทษเขาก็สนต่อแกล้งชโลมผมเธอให้เลอะขึ้นรัศมีก็แกล้งเอาคืนวิ่งไล่ตามเขาทั้งสองเห็นวิเรนดาจึงหยุดวิเรนดาขอให้ริชชีไปส่งแม่ของเขาและขอให้รัศมีไปทำความสะอาดเส้นผมเธอวิเรนดาคิดว่าทั้งคู่มีความสุขและหัวเราะจึงนึกถึงดาดีที่ให้เขาขอคำแนะนำจากริชชีเขาจึงคิดออกว่าจะทำให้นีลามมีความสุขได้อย่างไรริชชีมาหานีลามบอกให้แม่ไปที่ครัวเมื่อเธอมาที่ห้องครัวถามวิเรนดาว่าเรียกเธอมาทำไมเขาก็บอกขอให้เธอช่วยทำขนมเขาใช้แป้งป้ายผมเธอจากนั้นเขาก็ให้เธอทาแป้งบนใบหน้าเขากลับนีลามตำหนิเขาเชฟคนใหม่มาที่นั่นบอกว่าเชฟอาวุโสส่งพวกเขามาที่นี่นีลามขอให้วิเรนดาปล่อยเป็นหน้าที่เชฟวิเรนดาก็สีหน้าเศร้ามาริชกามาที่บ้านโอเบอรอยวิเรนดาและคาริชมาทักทายมาริชกาเอ่ยกับทั้งสองหวังว่าเธอคงไม่มารบกวนคาริชมาวิเรนดาบอกว่าที่นี่เป็นบ้านของเธอเช่นเดียวกันอายุธแปลกใจที่ลุงต้อนรับมาริชกาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มส่วนแม่ของเขานั้นเขาไม่แปลกใจริชชีเข้ามาทักทายทุกคนมองมาริชกาสีหน้าแปลกใจ เธอก็ถามว่าทำไมเขาดูตกใจที่เห็นเธอไม่ได้ยินที่ลุงพูดหรือว่าที่นี่คือบ้านของเธอเช่นกันหันไปถามลุงวิเรนดาก็ตอบว่าใช่เธอหันบอกริชีว่าเธอสามารถจะมาที่นี่ได้ทุกเมื่อเมื่อเขามาก็ดีแล้วเธอจะได้ปรึกษางานที่จะทำลัศมีนำอาหารมาเสิร์ฟขอให้มาริชกาทานอาหารเช้าด้วยกันมาริชกาบอกจะพลาดได้อย่างไรแต่เธอขอคุยกับริชีสัก2 นาทีเธอก็ดึงกล่องน้ำหอมที่อ้างกับฝ่ายแม่คีรันยื่นส่งกล่องให้เขาเขาตกใจเมื่อเห็นข้างในเป็นคำเชิญงานแต่งของเขาและเธอเขากระซิบถามด้วยความตกใจว่าเธอบ้าไปแล้วหรือนีลามาที่นั่นทักทายมาริชการิชีตกใจถึงกับทำกล่องร่วงตกพื้นนีลามและมาริชกาก้มลงจะหยิบเก็บจนหัวชนกันริชีก็รีบเก็บและห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์กอดไว้ขอให้ลัศมีบอกนีลามและมาริชกาเรื่องหัวชนกันเกี่ยวข้องกับหมาดำอย่างไรลัศมีก็เล่าแบบสีหน้างงๆคาริชมาหัวเราะวิเรนดาก็รีบดึงความสนใจว่าเขากับอายุธเคยหัวชนกันแต่อายุธไม่เชื่อจนโดนหมาดำกัดอายุธจึงเอออไปตามน้ำ ริชีขอให้มาริชกาไปกับเขาลัศมีเข้ามาขอให้เขาทานอาหารเช้าก่อนที่ในห้องริชีถามมาริชกาว่าจำเป็นจะต้องนำการ์ดมาที่นี่เพื่ออะไรแล้วถ้าใครเกิดเห็นเธอกำลังทำให้เขาเครียดมากมาริชกาขอโทษริชีเขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอบอกเธอตื่นเต้นเกินไปพอจะแต่งงานจึงไม่รู้จะแบ่งปันคำพูดกับใครปรึกษาใครเรื่องทาเฮนหน้าหรือจะเชิญใครมาไม่รู้จะปรึกษาใครจึงทำให้เธออารมณ์เสียงานแต่งงานของเธอจะเกิดขึ้นแต่เธอกลับไม่ได้ทำเหมือนเจ้าสาวทั่วไปริชีขอให้เธอเข้าใจว่าสถานการณ์นั้นมันคับขันอยู่มาริชกาก็มอบการ์ดแต่งงานให้เขาเขาจะปฏิเสธเธอขอร้องให้รับไว้เธอจะให้ใครได้ถ้าไม่ใช่เขาริชีก็นำไปเก็บไว้ในแฟ้มสีน้ำตาลซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าลัศมีนำอาหารเช้ามาให้พวกเขาทานริชีกำลังจะรับมาริชกาก็ห้ามไว้หันไปบอกลัศมีว่าโครงการที่เธอทำมีความสำคัญกับเธอมากขอให้ริชีรีบไปกับเธอไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเดี๋ยวจะหาซื้อระหว่างทางริชีเห็นลัศมีสีหน้าเศร้าเขาหันกลับมาบอกเธอว่าแล้วเราค่อยทานอาหารเย็นร่วมกันลัศมียิ้มเขาก็ยกมือบายบายเธอมาริชกาก็เร่งเขาให้เดินทางฝ่ายลัศมีคิดที่จะเซอร์ไพรส์ทำอะไรพิเศษเขาสำหรับดินเนอร์เย็นนี้เมื่อทั้งสองเข้าไปนั่งในรถมาริชกาไม่พอใจถามว่าเป็นอะไร ทำไมต้องทำตัวหวานกับรัศมีขนาดนั้นเขาก็บอกเธอว่าเขาแค่บอกทานอาหารเย็นกับเธอแล้วทำไมมาริชกาถึงชอบสร้างปัญหาทำไมจะต้องทำแบบนี้มาริชกาจะลงรถเขาก็ดึงเธอไว้ทั้งสองก็ถกเถียงกันเธอย้อนถามว่าเธอผิดอย่างนั้นหรือทั้งที่เธอนั้นไม่เคยขออะไรจากเขาเขาก็ย้อนว่าอิจฉารัศมีหรือมาริชกาถามว่ามีอะไรดีในตัวรัศมีให้อิจฉาเธอก็แค่สาวชาวบ้านที่ไม่รู้หนังสือริชีบอกให้พออย่าได้ดึงรัศมีเข้ามาในเรื่องนี้และขออย่าได้ตัดสินหรือพูดว่าเธอดีหรือไม่ดีทั้งสองก็ถกเถียงกันริชีบอกเขาไม่ได้ปกป้องรัศมีแต่เขาไม่ชอบให้มาริชกาดูถูกรัศมีแบบนั้นริชีก็ตัดบทให้เดินทางมาริชกาบอกเธอจะเป็นคนขับเองทั้งสองลงมาสลับที่นั่งและขับรถออกไปอายุธมาหาชาลูบอกว่าเข้ามาเพื่อจะมอบตุปัตตาของเขาให้เธอเพราะเขาทำให้ตุปัตตาเธอเปื้อนขมิ้นชันชาลูก็ถามแต่ว่าของที่ให้นั้นเขาเคยใช้มาแล้วเขาก็บอกเขาคิดที่จะให้เธอเพราะเขาเห็นใจเธอมากทั้งสองก็ถกเถียงกันอายุธแกล้งยั่วต่อหยิบคำพูดของรัศมีถามชาลูว่าพ่อเธอเก็บมาจากคุรุชวาราหรือไม่ยิ่งพูดยั่วเธอก็ยิ่งโกรธหยิบรองเท้าแตะจะไล่ตีเขาเขาวิ่งหนีออกนอกประตูและโยนตุปัตตาคล้องคอเธอเธอปิดประตูใส่หน้าเขาเขาก็บ่นที่เธอนั้นดุเหมือนหมาป่ามาริชกาขับรถคิดว่าตัวเธอจะต้องควบคุมความโกรธของเธอแล้วจึงเอ่ยขอโทษขอให้เขาอย่าได้โกรธเธอเราจะไม่ทะเลาะกันเขาก็รู้ว่าเธอนั้นอารมณ์ปรวนแปรเพราะว่าเธอโกรธง่ายหายเร็วริชีบอกเขาเองก็ไม่ต้องการทะเลาะกับเธอเธอก็จับคางเขาขอให้เขายิ้มเขาถามว่าจะพาเขาไปไหนเธอบอกเธอมีเซอร์ไพรส์สำหรับเขาและไม่ต้องถามอีกเพราะมันจะทำลายความประหลาดใจเธอได้รับโทรศัพท์จากแม่แม่ก็บอกเธอว่าจะกลับบ้านมะรืนนี้เธอบอกให้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงให้ดูแลป้าก่อนตอนนี้เธอขับรถอยู่แล้วค่อยคุยกันในภายหลังเมื่อวางสายริชีก็ถามถึงคีรันมาริชกาบอกเธอที่ส่งแม่ไปดูแลป้าเพราะถ้าแม่อยู่คงจะวุ่นวายมีปัญหาไม่น้อยเพราะแม่ไม่รู้ว่าเราจะแต่งงานกันลับๆตอนนี้ไม่ต้องห่วงแม่ไม่อยู่แม่ก็ไม่รู้ เธอจอดรถในวัดริชชีถามว่าเรามาที่นี่ทำไม เธอบอกให้รอสักครู่ลงไปพบนักบวช นักบวชแจ้งเธอว่าได้จัดเตรียมการไว้ทั้งหมดกำลังรอพวกเขาอยู่ ริชชีก็ดึงแขนเธอที่กำลังจะเดินตามนักบวชว่าเรามาที่นี่ทำไม มาริชกาบอกมาเพื่อการบูชาเล็กน้อย ทำไมถึงถามอะไรมากมายนักให้ตามเธอมาเธอก็ดึงแขนเขาเดินไป รัศมีจุดเทียนสำหรับดินเนอร์ใต้แสงเทียนบอกว่าวันก่อนนั้นเขาตกแต่งห้องและจัดอาหารใต้แสงเทียนสำหรับเธอไปแล้ว วันนี้เธอจะทำแบบเดียวกันเพื่อเขาบ้าง และจะจัดอาหารจานโปรดเพื่อเขา เธอก็เดินไปที่รูปของเขาที่ติดอยู่ผนังว่าวันก่อนเขาตกแต่งจนเธอพูดไม่ออก วันนี้เขาจะพูดไม่ออกแบบเธอบ้างพูดได้แต่คำว่า perfect มาริชกาพาเขาเข้าไปในวิหารนักบวชให้พวกเขานั่งลงริชีถามว่ามาที่นี่ทำไม มาริชกาขอให้นักบวชพูดในสิ่งที่เขาพูดกับเธอนักบวชบอกเป็นการบูชาของเทพประจำตระกูลของพวกเขาเป็นพิธีกรรมก่อนที่จะแต่งงานกันริชีบอกมาริชกาว่าเขาไม่สามารถนั่งกับเธอเพื่อการบูชานี้ได้เพราะเขาแต่งงานแล้วมาริชกาขอร้องโน้มน้าวให้เขาทำพิธีนี้เพื่อเธอริชีนั่งลงสีหน้าไม่ค่อยดีนักบวชก็เอ่ยว่าในฐานะคู่รักให้ทั้งสองถวายเครื่องบูชาริชีถามนักบวชว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นักบวชบอกเมื่อไหว้เทพประจำตระกูลเสร็จมาริชกาขอให้นักบวชไม่ต้องพูดมากเร่งให้ทำพิธีโดยเร็วในระหว่างพิธีเผาเครื่องหอมริชีก็นึกถึงการแต่งงานของเขากับลัศมีนักบวชสวดมนต์ลุกมาคลุมผ้าสีแดงที่ศีรษะมาริชกาและนำผ้าสีชมพูผ้าที่ไหล่ริชีเขาก็ถามเธอว่าตกลงนี่คือการบูชาอะไรนักบวชบอกเป็นการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาริชีย้อนถามว่าพิธีกรรมทางศาสนาทั้งหมดนี้มีไปเพื่ออะไรนักบวชก็นึกถึงตอนที่มาริชกาเข้ามาคุยเธอขอให้ทำพิธีแต่งงานโดยไม่ให้เจ้าบ่าวรู้นักบวชไม่ยอมทำกำลังจะหันไปเธอก็ให้เงินเขาเขารับเงินบอกทำให้ก็ได้แต่ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นมาริชกาบอกเธอจะรับผิดชอบเองนักบวชที่ครุ่นคิดอยู่มาริชกาขอให้นักบวชทำพิธีให้เสร็จโดยเร็วนักบวชก็ถือถ้วยน้ำนมขึ้นให้เขาถวายสิ่งนี้เด็กผู้หญิงสองคนวิ่งรอบพวกเขาคนแรกถือธงพระแม่ทุรคาวิ่งมาโดนถ้วยน้ำนมในมือนักบวชตกลงไปในกองไฟ ทำให้ไฟฮาวานดับลงมาริชกาโกรธถามเด็กว่าเธอเป็นใครเด็กก็ตอบว่าเธอชื่อทุรคาไม่รู้จักพระแม่ทุรคาหรือเด็กก็หันไปมองธงในมือที่มีรูปพระแม่ฤทธีก็นึกถึงคำพูดลัศมีที่บอกว่าพวกเขามีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันหลายภพหลายชาติเขาก็มองไปที่กองไฟที่ดับสนิทวิเรนดาคุยสายเสร็จขอให้ลัศมีนำแฟ้มสีชมพูที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าริชีมาให้เขาต้องการอย่างเร่งด่วนลัศมีกลับมาที่ห้องจังหวะที่ดื่มแฟ้มสีน้ำตาลหมุนตัวจะออกห้องไปกระดาษหล่นเกลื่อนพื้นพร้อมกับการ์ดแต่งงานเธอก้มหยิบเก็บและนำมาจัดเรียงบนโต๊ะเธอตกใจที่เห็นการ์ดแต่งงานของพวกเขาและวันที่แต่งงานนั้นก็คือวันนี้